สวัสดีค่ะ Hej svenska by Nai Sweden ค่ะ คลิปนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์คำ adjective หรือว่าคำคำที่ก็ได้คำที่ไปขยายคำนามนะหรือว่าความรู้สึกหรือว่าอารมณ์นะความรู้สึกหรือว่าอารมณ์เนี่ยจะจัดอยู่ในคำอ่า adjective นะหรือว่า adjective ก็คือภาษาไทยคำคุณศัพท์นะคำคุณศัพท์คือไปขยายคำนาม หรือว่าไปขยายประธานไปขยายนะให้มันเด่นชัดนั่นเองนะคือความรู้สึกและอารมณ์ต่างๆเนี่ยก็จัดอยู่ในหมวดหมู่นี้นะครับเพื่อนๆขาไหนก็เอาข้อมูลมาจาก LingoHut นะครับเพื่อนๆขาเนาะเรามาเรียนรู้คำศัพท์ไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆขาเนาะ คำแรกคือ glad glad ก็คือมีความสุขนะคะ ส่วนกันข้ามก็คือ ledsen ledsen ก็คือเศร้า arg arg ก็คือโกรธ rädd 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 ก็คือกลัว glädje glädje ก็คือเย่ดีใจ överraskad överraskad ก็ överraskad คือเหมือนกับเซอร์ไพรส์นะประหลาดใจ Lugn lugn ก็คือ ใจร่มร่มร่มสงบใจเย็นนั่นเองนะ lugn Levande levande คือมีชีวิตอยู่ Död ตาย död แปลว่าตาย Ensam ensam ก็คือคนเดียวหรือว่าโดดเดี่ยวนะคนเดียวโดดเดี่ยว ensam เนาะ Tillsammans tillsammans ก็คือด้วยกัน Uttråkad uttråkad ก็คือรู้สึกเบื่อหรือว่า tråkig นะอีกคำก็คือเบื่อคือ tråkig อืม Lätt lätt ก็คือ ง่าย อันนี้ตรงกันข้ามกับง่ายก็คือ svår svår ก็คือยาก Dålig dålig ก็คือไม่ดี dålig ไม่ดีนี่ตรงกันข้ามกับไม่ดีก็คือ bra ก็คือเป็น bra ก็คือ ดีนั่นเองนะคะ Förlåt อันนี้คือคำพื้นฐานเลยนะ förlåt ก็คือขอโทษ Oroa dig inte oroa dig inte oroa คืออ่าก็คือเขาเรียกอะไรไม่ต้องแบบว่ากระวนกระวายนู่นนี่นั่นนะ oroa dig inte คือไม่เป็นไรแต่ที่จริงคือมันอ่านายคิดว่าคือเออโอเคนะคือแบบว่าเออไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ oroa dig inte ก็คือไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องกระวนกระวายนู่นนี่นั่นนะครับเพื่อนๆขา และก็เพื่อนๆขานะคำ adjective นะคำรู้สึกต่างๆเนี่ยมันจะผันนะมันจะผันไปตามอ่า เขาเรียกอะไรไปตามกลุ่มคำแล้วกันนะเพื่อนๆขาเนาะอันนี้คือเรื่องของการผันเรื่องของไวยากรณ์นู่นนี่นั่นคือเพื่อนก็ไปหาดูได้นะในได้ทำคลิปไปแล้วนะครับเพื่อนๆขานะคลิปนี้ในหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเฮโด